เอาละ สมุทรปราการใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วเขตสีแดงนะครับเริ่มท่วมเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันก็จะถึงกรุงเทพ นะอาจจะสัก5 ปีนะครับแล้วก็ลามออกไปรอบๆกรุงเทพเพราะนั้นกรุงเทพจมน้ำแน่แน่นอนนะครับถ้าไม่ทำเขื่อนเหมือนเนเธอร์แลนด์นะครับถ้ายังทะเลาะกันอยู่แล้วไม่ทำเขื่อนทะเลาะกันอยู่ไม่ทำ floodway เนี่ยนะครับไม่ท่วมจากข้างบนก็ท่วมจากข้างล่างแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าท่วมจากข้างล่างนี่น่ากลัวกว่าเพราะว่าน้ำในทะเลมันเยอะขึ้นนะครับขั้วโลกมันละลายน้ำแข็งมันละลายน้ำมันก็ไม่รู้ไปไหนมันก็ล้นขึ้นมาเรื่อยๆนะอะไรที่อยู่ริมฝั่งน้ำใกล้น้ำอย่างกรุงเทพเนี่ยก็จะโดนนะครับนั่นก็ท่วมขึ้นมาท่วมไปเรื่อยๆนะครับ10 ปีผ่านไป นะฮะไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆ นะเขาบอกว่าขอนแก่นจะเป็นชายทะเลเมืองไทยในอนาคต นะลูกเราเจอแน่ ตัวเราตอนแก่ๆเจอแน่นะครับถ้ายังไม่ช่วยกันใช่ไหมครับ อ่ะโอเคทีนี้เราเห็นแล้วว่า เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า why green นะครับมันมี3 forces ใหญ่เลยที่ทำให้ ผลักดัน การที่ทำให้เกิด green marketing ขึ้นนะฮะก็คือ market force จากตัวในตลาดเองซึ่งสินค้าไม่มีความแตกต่างนะครับจาก human force ซึ่งเป็น เรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์เองที่ทำให้โลกมันแย่ลงก็ต้องแก้ด้วย green marketing แล้วก็ในที่สุดเรื่องของ nature force ก็คือสิ่งที่มาจากธรรมชาติซึ่งจริงๆมันก็เป็นผลมาจาก พฤติกรรมของ human นั่นแหละนะครับทำให้เกิดภัยธรรมชาติมากขึ้นทำให้เกิดความกลัวนะแล้วก็ บริษัทที่ ทำ marketing ต่างๆเนี่ยก็เลยจับประเด็นนี้มา สร้างความแตกต่างในการที่จะทำตลาด Green Marketing นะครับทีนี้ก็มาถึงคำถามที่2นะผมเป็นคนชอบตั้งคำถามนะครับ คำถามแรกมันมาก่อนว่า why เอ๊ะทำไมมันต้องมีทำไมมันต้องเกิด Green Marketing นะคำถามที่2เนี่ยในฐานะที่เป็นคนเปิดคอร์สนี้เป็นคนแรกนี่นะครับก็คงต้อง มาเคลียร์กันก่อนว่า Green Marketing มันคืออะไรมันคืออะไรกันแน่นะฮะ ขอย้ำว่า Green Marketing นะครับ ไม่ใช่ Green CSR Project นะครับผมว่าพวกเราหลายคนก็คุ้นเคยกับคำว่า CSR ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะเป็นคำที่ เรียกว่าฮอตฮิตมากแล้วก็ได้รับการโปรโมทมากจนหลายๆคนก็ทำอะไร เป็น CSR ไปหมดนี่นะครับ Corporate Social Responsibility หรือ CSR นะครับมันเป็น โปรเจกต์ของแต่ละบริษัทแน่นอนที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายนะครับที่หลายคนเนี่ยก็ มุ่งสู่ CSR เร็วเกินไปก็มี นะครับ ผมอยากจะบอกว่าในทุกๆองค์กรที่ทำการตลาดเนี่ย มันต้องมีสองสิ่งที่ balance กันคนถึงอยากจะซื้อสินค้าของเรานะครับ บริษัทหรือแบรนด์เนี่ย ต้องมีสองแง่มุม ที่ทำให้คนสนใจ และอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์นี้ในปัจจุบันนะครับจำง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออันแรกก็คือเก่ง อันที่สองคือดี นะ เหมือนกับคนนะคนคนนี้จะน่าคบหรือคนคนนี้เรารู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาต้องเป็นคนเก่ง แล้วเขาต้องเป็นคนดีด้วยนะ ถ้าเองเก่งอย่างเดียว และเองช่างจะเป็นคนชั่วเหลือเกินไม่ดีเลยเนี่ยนะครับก็ไปอยู่นอกประเทศเถอะนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น ก็หลายคนก็รับไม่ได้นะฮะรับไม่ได้แล้วก็จะบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดีด้วยนะครับ แต่ถ้าดีอย่างเดียว นะครับและทำงานไม่เป็นเนี่ย มันก็รับไม่ได้อีกนะ มันก็จะแพ้เลือกตั้งล่ำไป นะเลือกตั้งกี่ทีก็จะแพ้ล่ำไป ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่คนเรามองหาในพื้นฐานเนี่ยก็คือเก่งและดีนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรก็ดี แบรนด์ก็ดี นะครับในการทำการตลาดก็ดีเนี่ยในสมัยนี้ ก็ต้อง มีความโดดเด่นทั้งสองเรื่อง ก็คือเก่งและดีนะครับ ทีนี้เนี่ย ฝรั่งมันโปรโมทไอ้ CSR กันมาเนี่ยนะครับมันเป็นชาติที่ช่างคิดเหลือเกินแล้วก็ช่างเขียนหนังสือ นะครับ แล้วก็บัญญัติศัพท์คำว่า CSR ขึ้นมานะครับ พวกเราชาวไทยเนี่ยหลายคนก็ไปเห่อเหิมตามตำราฝรั่งแล้วก็ลุกขึ้นทำ CSR กันใหญ่เลย นะครับ ก็คือนั่งบอกเยอะเลยว่าเป็นคนดีอย่างไร นะแต่บางคนเนี่ย ทำเร็วไปหน่อย หรืออาจจะทำมากไปหน่อยนะครับจนลืม ที่จะบอกว่าตัวเองเก่งอย่างไร นะฮะ จริงๆเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งที่ควบคู่กับ CSR นะครับ ที่มันถ้า CSR เป็นเรื่องของความดี นะครับถ้า CSR เป็นเรื่องของความดีมันจะมีเรื่องของความเก่ง อีกอันหนึ่งด้วย นะครับ ผมเรียกมันว่า CER นะครับ Corporate Expertise Reputation นะครับ คือในองค์กรที่แข็งแกร่งเนี่ย ต้องมี CER เพื่อที่จะบอกว่าเราเก่งหรือมีความเชี่ยวชาญด้านไหน นะครับ ขณะเดียวกัน ตอนหลังด้วยกระแสสังคมด้วยกระแสของโลกใบนี้ด้วยกระแสของสิ่งแวดล้อม ทำให้ต้องพูดเรื่อง CSR ด้วย นะครับแต่จริงๆพื้นฐานเดิมของคนที่ทำมาค้าขายแล้วกันขายของเนี่ย CSR มันยังไม่มา มันต้องพูดเรื่อง CER ก่อนว่าฉันทำแชมพูเก่งฉันทำ อาหารเก่งฉันทำ ซอสเก่งนะครับต้องพูดเรื่องความเก่งก่อนเพื่อให้คนเห็นว่าเราเชี่ยวชาญด้านนี้เรามีความน่าเชื่อถือในวิชาชีพที่เราทำอยู่ นะฮะ จริงๆมันต้องบอกเรื่องเก่งก่อนนะมันถึงจะขายของได้ นะฮะแล้วพอสักพักหนึ่งโอเคเมื่อมันเกิด force ต่างๆขึ้นในโลกนี้กระแส CSR มันก็เกิดขึ้นว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องดีด้วยนะครับนี้พอต้องดีด้วยเนี่ย หลายคนเนี่ยมาเป็นนักการตลาดในช่วงที่ CSR กำลังดังพอดี นะครับ ก็เลยไปโฟกัสแต่ CSR อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ คนก็รู้สึกว่าไอ้บริษัทนี้ดีนะครับแต่ว่านึกไม่ออกมันเก่งตรงไหน โอ้ดีจังเลยนะมันรักษาสิ่งแวดล้อมจังเลย แต่มันทำแชมพูเก่งหรือเปล่าเนี่ย นะครับช่างผมเขายอมใช้แชมพูยี่ห้อนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเรื่องความเก่ง นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ถ้าจะทำ CSR project เนี่ย ทุกบริษัทเนี่ยต้องมี CER ที่แข็งแกร่งก่อน นะครับ ให้คนรู้ก่อนว่าเราเชี่ยวชาญด้านนี้นะครับแล้วน้ำหนักของ CSR เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อ CER ของเราหรือ Corporate Expertise เนี่ยเป็นที่ยอมรับและรู้กันอย่างกว้างขวางแล้ว ถึงจะมาเพิ่มงบ CSR ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกัน ข้อจำกัดของแต่ละองค์กรมันไม่เหมือนกันบางองค์กรต้องให้น้ำหนัก การทำ CSR เยอะ เพราะเป็นองค์กรที่เป็นผู้ทำลาย นะครับ เป็นองค์กรที่จะทำอะไรทีต้องตัดไม้เยอะเหลือเกิน นะเป็นองค์กรที่มันเข้าไปจุ้นจ้านวุ่นวายอยู่ในทะเลจนทะเลเขาอาจจะสกปรกอาจจะเสียหายนะครับ ก็พวกนี้แน่นอนต้องมีงบ CSR เยอะ นะ และส่วนมากมักจะเป็นบริษัทที่ เรื่องของ CER ไม่ค่อยเป็นปัญหาและคนรู้แล้วว่ามันเองเก่ง นะแล้วก็เลยต้องทำ CSR เยอะ ทีนี้ถ้าบริษัททั่วๆไปครับถ้าเราบังเอิญเราอยู่บริษัททั่วๆไปเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนะ ว่าเราจะหนัก CER หรือ CSR เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีงบประชาสัมพันธ์ งบโฆษณาจำกัด นะครับ ถ้ามาลง CSR หมด แล้วคนมาลืมว่าเราเก่งยังไงเนี่ย เราก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการ balance ในการทำ CSR แต่ CSR เนี่ยมันสามารถพูดได้หลายเรื่องถูกไหมครับ คุณจะพูดเรื่อง การเป็นคนดีในแง่ของ สิ่งแวดล้อมก็ได้ คุณจะพูดถึงการเป็นคนดีในแง่ของการสนับสนุนช่วยเหลือสังคมก็ได้ ช่วยเหลือเด็กนักเรียนก็ได้ นักกีฬาก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ มันมีหลายแง่มุม แต่ทีนี้ ในส่วนที่ CSR ที่พูดถึงเรื่อง Green เนี่ยนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งว่า บางคนเนี่ยนึกว่าตัวเองทำ Green Marketing แล้ว แต่จริงๆเนี่ยมันแค่เป็น CSR project นะครับ มันเป็นแค่ CSR project เพื่อที่จะ ไป balance ร่วมกับ CER ให้เราคนเห็นว่าเราเก่งและดี นะ แต่ Green Marketing ตัวจริงของจริงเนี่ยนะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะฮะ Green Marketing เนี่ยมันเข้าไปลึกและเข้าไปมากกว่าที่การที่จะทำโปรเจกต์มาสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อม นึกออกไหมครับ มันไม่ใช่ Green PR มันไม่ใช่ Green CSR Project แต่มันเป็นการทำให้บริษัทเนี่ย ทำ Marketing อยู่บน Green Concept จริงๆนะเพราะฉะนั้น Green Marketing จริงๆเนี่ยคำจำกัดความที่ เรียกว่าสถาบันการตลาดต่างๆ ในโลกนี้เขาให้กันไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นการ Marketing ของ Product ที่ตัว Product เองเนี่ย มีส่วนในการทำความดีให้กับสิ่งแวดล้อม นะฮะ ไม่ใช่แค่เป็นโปรเจกต์นะแล้วก็ Product คุณก็ชั่วร้ายพลาสติกเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น Green Marketing เองเนี่ย มันต้องประกอบด้วย activities ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่การโปรโมทโปรเจกต์หรือการสร้างภาพพจน์ สร้างภาพลักษณ์ขององค์กรว่าเรา green ว่าเราสนับสนุนให้คน green นะครับ แต่ว่าตัวองค์กรเองไม่ได้ทำอะไร นะ จริงๆเนี่ยถ้าจะทำ Green Marketing จริงๆเนี่ยองค์กรนั้นเนี่ยต้องมีการเข้าลึกถึงตัว Product เลยนะครับ Product ต้องมี Product Modification มีการปรับปรุงเปลี่ยน Product ถ้า Product นั้นมีปัญหาตรงจุดไหนที่ทำให้ มีปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่นใช้สาร CFC เช่นมีการ ใช้ส่วนผสมที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม ก็หาอย่างอื่นมาทดแทนมาเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ production process ด้วย นะครับการที่จะได้มาซึ่ง product ตัวนั้นเนี่ยในขั้นตอนการผลิตทุกอย่างเนี่ย นะครับต้องมีการดูแล process อย่างใกล้ชิดว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับน้ำต้องไม่เสีย นะครับควันพิษต้องไม่มี นะฮะสารพิษต่างๆต้องไม่มีนะครับแล้วก็ลดพลังงานในการผลิตนะครับเปลี่ยนหลอดไฟทั้งโรงงาน อะไรที่ใช้มอเตอร์ต้องเป็นมอเตอร์ประหยัดไฟที่มีประสิทธิภาพสูง สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนใน production process หมด นะครับที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือ packaging packaging ในโลกนี้จำนวนมากเนี่ยเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ย่อยสลายยาก เพราะฉะนั้น packaging ต้องเปลี่ยนแปลง นะขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการโฆษณา ก็แน่นอนแนวทางของโฆษณาก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วย เพื่อที่จะ support เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ มันต้องบอกว่าการทำ Green Marketing เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนจะลุกขึ้นมาทำ Green Marketing กันได้หมดนะฮะส่วนมากมันจะเป็น Green PR เป็น Green CSR ซะส่วนใหญ่ มันไม่ใช่ Green Marketing จริง ๆ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำอย่างที่บอกให้ทราบเมื่อสักครู่ นะครับ เราอาจจะได้ยินคำที่ เป็น synonym นะครับ เป็นคำ พ้องความหมายกับ Green Marketing นะตำรับตำราบางเล่มอาจจะพูดว่า environmental marketing หรือ ecological marketing ก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นคำที่อาจจะได้ยินในหนังสือบางเล่ม นะครับ การ จะทำ Green Marketing ให้ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันต้องมี sustainability นะครับต้องมีความยั่งยืนทำแล้วไม่ใช่ว่าทำฉับฉวยเป็นโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็แต่ละปีก็ทำกันใหม่จบกันไปนะแต่จริงๆมันอยู่ใน production line ของเรา มันอยู่ในตัว product ของเรานะครับ มันอยู่อย่างยั่งยืน ค่อนข้างยั่งยืนนะครับ แล้วก็ แน่นอนนะครับ มันจะ involve กับผู้คนที่กว้างขึ้น นะจริงๆ หลายๆ คนทำให้ดีเนี่ยนะครับ เขาต้อง involve stakeholder ทั้งหมดที่อยู่รอบๆเขา ก็คือไม่ใช่เฉพาะตัว สินค้า นะครับ เริ่มจากตัว staff ภายใน นะครับ ต้องมีพฤติกรรมที่ถูกหล่อหลอมให้เป็น green ด้วยเช่นกัน จาก staff ไปสู่ลูกค้า ไปสู่ คู่ค้าต่างๆนะครับ agent นะครับอย่างรถยนต์บางยี่ห้อเนี่ยพอเขาเริ่มเข้าสู่การทำ Green Marketing Offer Product ที่เป็น Green ไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริดหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาเริ่มมี Green Agent นะครับ Green Distributors ก็คือโปรโมทให้ agent ที่ขายรถเนี่ย นะมีการจัดสภาพของโชว์รูมก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเป็น Green Concept ด้วยเช่นกันนะครับในการใช้หลอดประหยัดไฟในการใช้แสงธรรมชาติเข้ามาช่วยในการปลูกต้นไม้หน้าโชว์รูมต่างๆนะครับอันนั้นก็คือการที่ เรียกว่าแผ่วงกว้างในการที่จะขยายเพิ่มขึ้นนะครับ ในเมืองนอกเนี่ยเมืองไทยยังไม่มีนะครับเมืองนอกนี่เป็นกฎหมายเลยด้วยซ้ำนะครับว่าคุณจะเคลมว่าคุณเป็น green marketing ได้เนี่ยมันต้องมี การ clarify ให้ได้นะว่าคุณทำอย่างนู้นอย่างนี้จริง ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมาบอกว่าคุณทำ green marketing ไม่ได้นะครับอย่างในสหรัฐนี่ก็จะมีชัดเจน นะครับ ถ้างั้นเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อกี้ที่พูดเล่าให้ฟังว่าถ้า green marketing มันมีความหมายแบบนั้นเนี่ย ถ้างั้นถ้าเกิดเราต้องการจะ green ขึ้นมาล่ะ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมบอกว่ามันมี 7 ประการด้วยกัน ที่จะต้องเหมือนเป็น checklist นะว่าเราทำแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งก็รวบรวมมาจากคำจำกัดความเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ อันแรกเลยนั่นก็คือ stakeholder อันที่สองคือ process ใช่ไหมครับ อันที่สามคือ product อันที่สี่คือ values อันที่ห้าเป็นเรื่องของ trustworthiness นะครับ อันที่ 6 คือ communications และสุดท้ายก็คือ consistency นะฮะ อันแรกเลยก็คือที่เพิ่งพูดจบไปเมื่อสักครู่เรื่องของ stakeholders นะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันต้องคำนึงถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรอย่างรอบด้านคือ 360 องศาเลย stakeholder ทั้งหมดนะครับ ทั้งลูกค้าทั้งคู่ค้าอย่างที่บอก และคนที่เป็นบริษัทที่เป็น Green Marketing เองเนี่ยอาจจะต้องทำการบ้านเรื่องของสิ่งแวดล้อมใหม่อย่างละเอียดทั้งหมดเลยนะครับต้อง concern เรื่องของกฎหมาย นะครับ เรื่องของเช่นกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของกฎหมายควบคุมมลพิษต่างๆ ทางด้านเรื่องของการเมืองแนวโน้มที่จะมีนโยบายมีกฎหมายใหม่ๆ เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะดึงเข้ามาใช้นะครับอะไรที่ดีขึ้นอะไรที่กำจัดสารพิษได้ดีขึ้น process อะไรนะครับเทคโนโลยีอะไรนะครับเรื่องของสังคมก็คือค่านิยมและความเชื่อของสังคมที่เขามีในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้บางทีก็concern เรื่องต่างๆต่างกันนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้คือการที่ต้องดู 360 องศารอบเลยในทุก stakeholder นะครับอันนี้เป็นหัวใจอันแรกของการทำ Green Marketing อันที่ 2 คือ process ที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ ก็คือธุรกิจต้องคำนึงถึงขั้นตอนการผลิตสินค้าอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เช่น การใช้พลังงานอย่างประหยัด การขจัดของเสียอย่างเต็มประสิทธิภาพ การกำหนดวิธีการหมุนเวียนวัสดุเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะครับต้องรีไซเคิลเยอะๆ เรื่องของการขนส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับการขนส่งสินค้าก็เป็นเรื่องสำคัญ ขนส่งอย่างไรประหยัดพลังงานนะครับขนส่งอย่างไงเปลืองมันต่างกันนะครับในแต่ละรอบที่ขนส่งเนี่ยมันคุ้มค่าน้ำมันไหมนะครับรถที่ขนส่งก่อให้เกิดมลพิษมากน้อยแค่ไหน คือมันต้อง ทั้ง process เลย ถึงจะมีความ เต็มที่ในเรื่องของการเป็น Green Marketing อันที่ 3 ก็คือ Product นะครับธุรกิจต้องคำนึงถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอย่างเต็มรูปแบบ เช่นตัวสินค้าเองต้องสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ นะครับตัวสินค้าเองต้องไม่มีส่วนผสมหรือไม่มีองค์ประกอบที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม นะครับไม่มีพิษไม่ก่อให้เกิดพิษนะและใช้บรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเหล่านี้ก็คือต้อง รวบรวมไว้ให้ครบครัน อันที่ 4 คือเรื่องของ values นะครับ value เป็นความรู้สึกเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มันมีคุณค่านะครับ มัน การที่นำเสนอของใหม่ๆออกมาเนี่ยที่ เป็น green product ก็ดีเนี่ยมันเสมือนกับการให้ทางเลือกกับผู้บริโภค ในการที่จะได้รับคุณค่าและประโยชน์ที่ต่างจากสินค้าที่มีอยู่ในตลาดนะครับเราก็ต้องดูว่าเราทำได้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับอย่างหลายๆแบรนด์ก็พยายามทำได้ดีเช่นการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใช่ไหมครับที่มันย่อยสลายได้ แพคเกจจิ้งที่เอาสมมติถ้าถึงย่อยสลายไม่ได้แต่ว่ามันบีบให้มันเป็นขยะที่ขนาดเล็กลงก็โอเคอย่างน้ำดื่มบางยี่ห้อนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น ทำหายไปไหนสองอัน อันที่5นะครับ trustworthiness หรือความน่าเชื่อถือนะครับการที่จะทำ green marketing ได้เนี่ยมันไม่ใช่สักแต่ว่าทำแต่ว่ามันต้องสร้างความน่าเชื่อถือทางการตลาดด้วยนะครับเพราะบางครั้งเราบอกว่าเรา green อยู่คนเดียวเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือสิ่งที่น่าจะทำได้แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับก็คือดึงสมาคมหรือดึงชมรมสิ่งแวดล้อมดึง NGO นะครับ คนที่เป็นกลางเข้ามาร่วมมือกันในการพัฒนาและก็รับประกันคุณภาพและสมัยนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือดึง community ด้วยนะครับดึงชุมชนสมัยนี้การไปตั้งโรงงานอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าไม่บริหารชุมชนดีๆเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะมีปัญหาได้เช่นกัน นะ ไม่ต้องเป็นโรงงานด้วยซ้ำนะครับปัจจุบันนี้คอนโดหลายแห่งขึ้นไม่ได้นะฮะ ขึ้นไม่ได้เพราะว่าชุมชนแถวนั้นต่อต้าน นะก็บอกว่าอยู่กันอย่างสงบมาเป็น ชั่วลูกชั่วหลานแล้วอยู่ดีๆแถวนั้นบ้านเตี้ยๆหมดเองจะมาขึ้น 17-18 ชั้นซอย นี้ก็แคบจะตายโหงนะครับก็ไม่ยอมให้ขึ้นก็มีนะครับตรง แถวซอยอารีพหลโยธินเนี่ยขึ้นไม่ได้อยู่ 2-3 โปรเจกต์เพราะว่าชุมชนแถวนั้นเนี่ยต่อต้านนะไม่ยอมให้ขึ้นนะครับถ้าชุมชนแข็งแกร่งก็ขึ้นไม่ได้ในสุดต้องปรับแบบเหลือ7ชั้นเป็นต้น นะครับหรือว่าโรงแรมอันหนึ่งที่พยายามจะสร้างที่ อัมพวาถ้าใครเคยดูข่าวนะครับก็โดนชุมชนต่อต้านว่ามาสร้างอะไรวะหวือหวามากเลยนะครับไม่เข้ากับความเป็นอัมพวาเลยนะครับแถมเอียงเอียงไปทางเซ็กซี่ด้วยไม่ชอบนะครับก็เลยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็ต้องชุมชนแล้วก็ต้องดึงคนที่เป็นกลางเข้ามาร่วมนะครับ อันที่ 6 ก็คือที่พูดถึง communications นะครับ การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอันดีกับสังคมว่าธุรกิจมีการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเรื่องจำเป็นคือทำดีแล้วอย่าเก็บเงียบนะครับอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกให้คนรู้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่มีแง่มุมน่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปด้วย ก็คือเรื่องของการทำให้คนเข้าใจและรู้จักตัวสินค้านะครับ ว่ามันใช้ยังไง และมันใช้ประโยชน์ได้ยังไง ไม่ใช่พอใช้ไม่ได้แล้วก็กลายเป็น waste ไปนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ consistency หรือ sustainability เนี่ยนะครับก็คือต้องทำอย่างยั่งยืนนะครับมันไม่ใช่ทำฉับฉวย ไม่ได้ทำเพื่อ PR ไม่ได้ทำเพื่อสร้างภาพให้กับบริษัทแค่นั้นนะแต่ทำอยู่ใน process ทำอยู่ใน product เลย แล้วก็ทำแล้วต้องทำยาวนะครับ มีความอดทนที่จะทำแล้วก็ไม่เบื่อจนกว่าโลกจะได้โลกที่สะอาดกันอย่างแท้จริงนะฮะ โดยรวมเนี่ยนะครับการที่จะเป็น green หรือไม่ green อาจจะต้องวัดตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องดูด้วยว่าหนึ่งเนี่ย พอ green แล้วต้องยอมรับว่ามันเป็นการแสวงหากำไรอย่างยั่งยืน ไม่ใช่การแสวงหากำไรสูงสุดนะฮะหมายความว่ามันไม่ใช่แบบรวยเร็ว ขายสินค้าได้กำไรเยอะ เพราะว่า cost ของ Green Marketing เนี่ยนะครับมันมักจะแพงปี ไม่ใช่ ตีหัวเข้าบ้าน ขายได้2 ปีแล้วคนก็มาแฉว่าอีโรงงานนี้ ทิ้งสารพิษนะครับ มีกากพิษ สินค้า ไม่ qualify ในแง่ของความสะอาด ในแง่ของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในสุดก็แบรนด์ก็พังไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น sustainable profit มันไม่ใช่ maximize profit แน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันในขั้นตอนของการสร้างแบรนด์ ตกลงกับ stakeholders คือผู้ถือหุ้นก่อนนะ ว่ากำไรเราจะมาอย่างยั่งยืนนะครับในระยะยาวแต่ไม่ใช่หวือหวา ไม่ใช่คนทำอะไรหวือหวานะครับ การแข่งขันของคนที่อยู่ในโลกของ Green Marketing เนี่ยจะเป็นการแข่งขันแบบเกื้อกูลและเอื้ออาทรต่อกันนะจะไม่ใช่แข่งชนะเอาเป็นเอาตายหรือทำลายคู่แข่งให้หมดสภาพ เพราะบางครั้งเนี่ยมันต้องร่วมมือกันในการที่จะแชร์สิ่งดีๆ เพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับ การทำแน่นอนมันต้องมี aim นะครับหรือมี vision ที่จะ ทำเพื่อประโยชน์ของลูกค้าและสังคมนะฮะมันไม่ใช่แค่ benefits ของ customer อย่างเดียว คือส่วนมากของซื้อของขายส่วนมากก็คือให้ผู้ซื้อพึงพอใจมากที่สุดนะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยมันเป็นผู้ซื้อพึงพอใจและสังคมก็ต้องพึงพอใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆเนี่ย ปกติ มันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในการเสียภาษีในการเสียนู่นเสียนี่ แต่ว่าอาจจะต้องจัดสรรส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วยเช่นกันนะครับ เช่นในหลาย ๆ องค์กรเขาก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา เพื่อที่จะจัดการกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ที่บอกเมื่อสักครู่บอกว่ามันต้องทำการประชาสัมพันธ์นะครับ มันไม่ใช่แค่ประชาสัมพันธ์ว่าบริษัทฉันทำดีอย่างไรนะครับ เขาบอกการส่งเสริมความรู้